คลิปสอนดนตรีไทยสากล และก็ ขับรถจักรยานและผจญภัยนอนป่ายาง แล้วก็สร้างคาราโอเกะเพลงตนเองแอนิเมชันแล้วก็งานต่างๆ แล้วก็ขับจักรยานไปไหนก็ได้ แล้วก็หลอนหัวล้านแล้วก็ชักว่าวแล้วก็ขับรถกู้ภัยหัวใจกู้ภัยไซรีนนะครับ แล้วก็จะรีวิวอะไรก็ได้รีวิวนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามช่อง YouTube และ TikTok ด้วยนะครับ จะไปรอดไม่รอดไม่รู้แต่กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
คลิปนี้ลงช้าก็ขออภัยด้วยนะครับ ไม่ค่อยมีเวลา แต่ว่าเราก็จะมารีวิวอะไรกันที่สิ่งที่ผมใช้มานานแต่ทุกคนยังได้เพิ่งเห็น ก็คือเคสโทรศัพท์ iPhone นะครับของผมคือ iPhone 12 Pro นะครับ ก็เลยว่าก็ซื้อมานะครับ เป็นเคสใสนะครับ ข้างหลังสามารถใส่รูปได้นะครับ ก็ตัวอย่างประมาณนี้เลยนะครับ ดูนี่นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ถือว่าราคาถูกสั่งจาก TikTok Shop นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย